วันนี้นอกจากสิ่งสำคัญที่สุดผมเชื่อว่าเราเนี่ยต้องทำสงครามนะเมื่อกัมพูชาปล่อย fake news ออกมาเราต้องเอาข้อมูลข้อเท็จจริงจากฝั่งไทยเราหักล้างและก็นำเสนอนี่ เคาน์เตอร์กลับไปนะครับไปดูว่ากัมพูชาเนี่ยนะฮะในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาอยู่ดีๆก็หลอนมาก
ค่ะ
หลอนจริงๆนะฮะมีสื่อของกัมพูชาอย่าง Fresh News แล้วก็ Khmer Times เนี่ยรายงานข้อมูลตรงกันเลยตั้งแต่เมื่อวานจนมาถึงวันนี้นะเช็คมาล่าสุดก็ยังมีการรายงานและบางส่วนก็เอาโพสต์เดิมเนี่ยมา
อืม
repost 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 อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ
เพื่อจะตอกย้ำว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้จริงๆไอ้ที่เขาว่านี่คืออะไรนะคุณป๊อปปี้นี่ Fresh News เนี่ยนะ
Fresh News บอกว่ากองทัพไทยมีแผนการโจมตี 2 พื้นที่ในจังหวัดโพธิสัตว์ 18 พฤศจิกายน
พรุ่งนี้
อ้างว่าพรุ่งนี้คือเดิมเนี่ยเราจะมีการไปปักหมุดใช่ไหมคะร่วมกัน 18 พฤศจิกายนแต่ Fresh News ไม่ใช่ Fake News นะ
Fresh
เพจ Fresh News <laughs> บอกว่า
News นะฮะมีเว็บไซต์ข่าวด้วย
ใช่บอกว่าไทยเนี่ยจะไปโจมตี ที่เขมร
หนองจานหนองยาแก้วเหรอฮะเราจะไปโจมตีหรือไม่ใช่
จังหวัดโพธิสัตว์เนี่ยค่ะ
ก็นัดหมายกันแล้วไม่ใช่เหรอว่าเราจะไปสำรวจหมุดร่วมกัน
ใช่แล้ว Fresh
แล้วทำไมไปบอกว่าไทยจะมาโจมตี
News นี่หลายรอบแล้วนะ
ถ้าแบบนี้เท่ากับปลูกระดมให้คนกัมพูชากับทหารมาที่สองพื้นที่นี้หรือเปล่า
ใช่ ถูกต้อง ค่ะ
นี่นะฮะ
ส่วน Khmer Times ค่ะบอกว่า รายงานจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือระบุว่าไทยมีแผนโจมตีฐานที่มั่นกัมพูชาแพร่กระจายอยู่บนสื่อออนไลน์และบอกว่าหากรายงานเหล่านี้ได้รับยืนยันและสัญญาณเบื้องต้นทั้งหมดชี้ไปในทิศทางนั้นจะถือว่าไทยละเมิดถ้อยแถลงที่ร่วมลงนามกันในกรุงกัวลาลัมเปอร์อย่างร้ายแรง
โอ้โหมโนจริงๆนะฮะ
เป็นตุเป็นตะเลยนะคะ
เป็นตุเป็นตะเลยในประเทศไทยยังไม่มีอะไรเลยนะครับเราเคารพต่อสนธิสัญญาสันติภาพคุณต่างหากที่ยิงมาก่อนที่หนองยาแก้วเราก็ตอบโต้ไปตามยุทธวิธีตามหลักสิทธิ์ในการป้องกันตนเองนะฮะเนี่ยพอตอบโต้ไปเสร็จแล้วพอบอกว่าตอนแรกนะบาดเจ็บ5แล้วมาบอกว่าตาย1แล้วก็มาบอกว่าเจ็บอย่างเดียวไม่มีตายขอร้องว่าหยุดเผยแพร่ข่าวเท็จ
ใช่ค่ะ ค่ะ
แต่เมื่อนายกรัฐมนตรีอย่างฮุนมาเน็ตนะฮะฟันธงไปแล้วว่าตายก็ต้องหาความตายเนี่ยมาตายจนได้นะฮะและตายไม่พอตายรับรู้ตัวเองไม่พอเอา
ค่ะก็ต้องตาย <laughs>
AOT ไปดูและมีการบอกว่าเดี๋ยวจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องนานาชาติด้วย
เออ
นี่นะฮะ
เป็นขบวนการเลยนะคะ
ใช่อย่างเพจเนี่ยกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาก็โพสต์คลิปวิดีโออ้างจุดที่พลเรือนเสียชีวิตจากถูกยิงด้วยปืน M16 ของฝั่งไทยยิงใส่พร้อมด้วยโพสต์ภาพการชันสูตรศพที่ทำภายใต้การสังเกตการของคณะ
ค่ะ
AOT รวมถึงการผ่าตัดกระสุนออกจากผู้เสียชีวิตนะและก็รอยกระสุนตามพื้นที่ต่างๆที่เกิดเหตุไหนรอยเลือดนะฮะไหนรอยเลือด
อืม
เนี่ยไม่มีแล้วกระสุนเข้าอย่างไรทำไมรูแค่นี้ถ้าเป็น M16 จริงๆไม่ได้เป็นแบบนี้นะฮะ
ค่ะ เออ
โอ้โหนี่สุดจริงๆนะครับซึ่ง โฆษกกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาก็ยืนยันว่าเมื่อกระบวนการสืบสวนเสร็จสิ้นและมีหลักฐานเพียงพอตามกฎหมายระหว่างประเทศแล้วกัมพูชาจะพิจารณายื่นคำร้องต่อหน่วยงานระหว่างประเทศที่เกี่ยวข้องเพื่อเรียกร้องความรับผิดชอบและความยุติธรรมให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบ นี่นะฮะไปผ่าตัดหัวกระสุนมานะฮะท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
รอดูว่าจะเป็นอย่างไรนี่คือในฝั่งของกัมพูชาเขาก็เดินหน้า
อืม
fake news กันไปแบบนี้นี่คือสิ่งที่กองทัพไทยนะต้องมาปฏิบัติการต้องมาสื่อสารต้องมาบอกนะเอาเบื้องต้นกำลังพลและก็ประชาชนขอความร่วมมือ
ค่ะ
2-3 วันที่ผ่านมาถ้าเห็นลักษณะแบบนี้ก่อนวันที่ 24 เนี่ยหลายคนรู้แล้ว
ค่ะ
มีปฏิบัติการแน่นอนและห่วงนี้กลับมาอีกครั้งนะฮะ
อืม
นี่นะครับอันนี้อย่างเพจ Smart Soldier Strong Army นะครับก็ได้มีการโพสต์ข้อความกองทัพบกขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนงดเผยแพร่ภาพข้อมูลการปฏิบัติการทางทหารเพื่อความมั่นคงของชาติสำหรับทหารทุกนายขอให้ยึดมั่นหลักปฏิบัติการความมั่นคงปลอดภัยทางข้อมูลข่าวสารในระดับสูงสุด
ค่ะ
ก็คือ Operation Security เนี่ยนะครับในระดับสูงสุดห้ามเผยแพร่ข้อมูลยุทโธปกรณ์แผนปฏิบัติวิธีปฏิบัติหรือการเคลื่อนย้ายกำลัง ห้ามถ่ายภาพที่มีพิกัด GPS หรือภาพที่เปิดเผยตำแหน่งที่ตั้งทางยุทธการ แม้นข้อมูลบางส่วนอาจจะไม่เป็นความลับแต่เมื่อเอาทุกส่วนทั้งหมดที่ถ่ายกันแต่ละหน่วยเอามารวมกันเนี่ยมันจะกลายเป็นภาพรวมของยุทธการที่ฝั่งตรงข้ามสามารถใช้ต่อรองหรือโจมตีเราได้
ค่ะ
เป็นเหตุผลที่กองทัพทั่วโลกรวมถึงกองทัพไทยให้ความสำคัญอย่างสูงกับมาตรการ OPSEC หรือว่า Operation Security นะครับเป็นหน้าที่ของทุกคนทั้งทหารและประชาชนต้องร่วมกันในการปกป้องประเทศบนสมรภูมิข้อมูลข่าวสารเพื่อความมั่นคงของประเทศนะฮะนี่กองทัพบกนะครับ
ค่ะ ส่วนกองทัพอากาศค่ะก็โพสต์นะคะขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนในการงดเผยแพร่ภาพและข้อมูลการปฏิบัติการทางทหารเพื่อความมั่นคงของชาติค่ะ ก็เป็นทิศทางเดียวกันเลยนะคะโดยที่ศูนย์ประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่2ค่ะได้มีการออกมา โพสต์ข้อความนะคะโดยที่ระบุว่าทั้งกองทัพบกกองทัพอากาศขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนรวมถึงกำลังพลทุกนายงดเผยแพร่ภาพและข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติการทางทหารอย่างที่บอกค่ะว่าป้องกันการเอาไปต่อจิ๊กซอว์ต่อยอดกันนะคะ
ครับ
โดยที่ห้ามเผยแพร่ข้อมูลยุทโธปกรณ์แผนปฏิบัติวิธีปฏิบัติการเคลื่อนย้ายกำลังพล แล้วก็ห้ามถ่ายภาพที่มีพิกัด GPS หรือภาพที่เปิดเผยตำแหน่งที่ตั้งยุทธการด้วยค่ะ
ครับย้ำนะฮะวันนี้กองทัพนะครับสื่อสารก็บอกแล้วว่าวันนี้ไม่ใช่เพียงแค่เจ้าหน้าที่ทหารเพียงอย่างเดียวพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศเราก็ถือว่าอยู่ในสถานการณ์เรื่องนี้เป็นสำคัญและก็เรื่องเดียวกันเปรียบเสมือนเพื่อนร่วมรบกันนะฮะเพื่อนร่วมรบกันเนี่ยนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับทางด้านท่านพลเอกอดุลบุญธรรมเจริญนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการโพสต์ข้อความในอดุลอเดนะฮะอดุลอเดนะครับพร้อมมีข้อความนะครับบอกว่ารู้รบครบมิติในสงครามข้อมูลข่าวสารนะครับโพสต์เมื่อวานนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน ขอให้เป็นวันที่เรามีสติพร้อมรบในทุกมิติของข้อมูลข่าวสารไปด้วยกันครับ ในยุคที่ภัยคุกคามไม่ได้มาแค่จากสนามรบแต่เกิดขึ้นตลอดเวลาบนโลกออนไลน์ผมเชื่อเสมอว่านักรบยุคใหม่ต้องพร้อมรบในสมรภูมิจริงและสมรภูมิข้อมูลข่าวสาร Information Battle Space นะครับไปพร้อมกัน ผมอยากจะขอพูดกับประชาชนคนไทยทุกคนเพราะในวันที่โซเชียลมีเดียมีอิทธิพลต่อการรับรู้ความเชื่อและความมั่นคงของประเทศประชาชนก็ได้ก้าวเข้ามาเป็นเพื่อนร่วมรบ ในสมรภูมิเดียวกันกับทหารแล้วพวกเราทุกคนสามารถเป็นผู้ปกป้องชาติในมิติของสงครามข้อมูลเพราะฉะนั้นวินัยบนโลกออนไลน์จึงสำคัญที่สุด มีวินัยในการเสพข่าวมีสติในการสื่อสารมีความรับผิดชอบในการแชร์ ใช้โซเชียลมีเดียอย่างรู้เท่าทันเป็นใช้มันเป็นเครื่องมือเป็นอาวุธเพื่อเพิ่มพูนความรู้และความเข้าใจแต่อย่าลืมว่าอาวุธทุกชิ้นหากใช้โดยไม่รอบคอบอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายเราเองได้โซเชียลมีเดียก็เช่นกันหากความหวังดีที่ไม่รอบคอบอาจจะกลายเป็นภัยต่อความมั่นคงโดยไม่ตั้งใจวันนี้เราเป็นเพื่อนร่วมรบในสงครามข้อมูลข่าวสารกันแล้วนะครับเราต้องร่วมกันรักษาความจริงรักษาความมั่นคงและรักษาประเทศไทยของเราด้วยข้อมูลที่ถูกต้องมีสติและมีวินัยนะครับ
ค่ะ
นี่นะฮะท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมบิ๊กดุลนะครับพลเอกอดุลนี่เอามาฝากท่านผู้ชมกันก็ตอบคำถามนี่เลยนะฮะวินัยบนโลกออนไลน์วันนี้ทหารบวกประชาชนคือเพื่อนร่วมรบปฏิเสธไม่ได้ เรื่องของข้อมูลข่าวสารโซเชียลมีเดียนะครับ
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้า Top News ส่วนลด 10% ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02-481-5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นถึง 30 พฤศจิกายน 2568 ซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%